ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคมครับเราไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี กันหน่อยครับอย่างทางด้านบาดานแป้งนวลพรามรับสามครับประธานสโมสรของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ล่าสุดครับได้เปิดตัวทางด้านเจ้าตอนสมพรยศครับนายทวัฒน์ดีกรีทีมชาติไทยและทางด้านเจ้าน็อตครับธิติทุมพรครับผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาครับเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งอย่างเป็นทางการครับเพื่อที่จะลุยศึกฟุตบอลรีโวทลีกในช่วงเลกที่สองนั่นเองนะครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าต้นสมพรยศนั้นครับปัจจุบันครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดหลังหมดสัญญาครับโดยในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีสถิติครับการเซฟสูงที่สุดในรีโวทลีก ห้าสิบห้า ครั้งและยังเคยค้าแข่งให้กับหลายทีมครับทั้งทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี พัทยายูไนเต็ดและพีทีประจวบ เอฟ ซี รวมถึงครับยังเคยติดทีมชาติไทยครับทั้งชุด ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบสาม ปีและชุดใหญ่ครับในยุคของทางด้านอากิระนิชิโนะอีกด้วยแหละครับในขณะที่ด้านของทางด้านธิติทุมพรนั้นครับแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีครับก็จะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเก้า ลงเล่นได้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับในช่วงเลกที่สองโดยเจ้าตัวนั้นครับสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและกองหลังส่วนประวัติที่ผ่านมาครับในการค้าแข้งครับคือเล่นได้กับทางด้านจำปาสิงห์ยูไนเต็ดพัทยายูไนเต็ดสมุทรปราการซิตี้ฐานบก เอฟ ซี อาร์มี่ยูไนเต็ดขอนแก่น เอฟ ซี นครราชสีมามา เอฟ ซี และล่าสุดกับทางด้านลำพูนวอริเออร์ในเลกแรกของฤดูกาลนี้แหละครับ แต่ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านบาดามแป้งนวลพรำรับสามครับได้ออกมาเปิดเผยถึงการเสริมทัพในครั้งนี้นะครับว่าที่ผ่านมาครับแม้ว่าแป้งจะมีภารกิจกับทีมชาติไทยแต่ในฐานะประธานสโมสรครับก็ยังให้ความสำคัญกับทีมการท่าเรืออยู่ตลอดเรารู้เลยครับว่าการแข่งขันในช่วงเลกที่สองก็จะยากหรือเข้มข้นมากขึ้นเพราะหลายทีมครับขยับเสริมทัพกันอย่างเต็มที่ทั้งกลุ่มหัวตารางและท้ายตารางดังนั้นครับเราก็จะหวังเลยครับขึ้นไปจบหัวตารางรวมถึงฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นเช่นกันการได้ผู้เล่นสองคนนี้เข้ามาครับแป้งเชื่อเลยครับว่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นโดยเฉพาะเกมรับครับในรายของทางด้านเจ้าต้นสมพรยศกำลังอยู่ในช่วงอายุและฟอร์มการเล่นที่ดีเป็นผู้รักษาประตูครับที่มีสถิติเซฟสูงสุดอันดับที่หนึ่งในช่วงแรกๆเช่นเดียวกับทางด้านธิติทุมพรครับที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีถือเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์ฮาล์ฟในระบบกองหลังสามคนและเชื่อเลยครับว่าทั้งคู่จะเข้ามาเป็นอีกสองตัวเลือกครับที่ดีให้กับทีมและที่สำคัญครับก็จะทำให้การแข่งขันในทีมสูงขึ้นอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันเลยครับเมื่อล่าสุดได้ประกาศเปิดตัวหกแข้งใหม่ครับลุยศึกลีโวทริกในช่วงเลกที่สองเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับโดยทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับนำทีมมาโดยทางด้านคุณวิลักษ์โหลทองครับประธานสโมสร คุณบิ๊กเบครับโรนัลดิสุวาจาผู้อำนวยการของสโมสรและโค้ชครับอย่างทางด้านมาริโอยูโรกีหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับเพื่อที่จะร่วมแถลงข่าวผ่านทางช่องของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดได้เปิดตัวทางด้านบิลเลียมพอกเจริญศักดิ์วงกรการนรินทร์ถาวรศักดิ์ปฏิวัติคำใหม่กิษณพงศ์บุญสารและทางด้านคัดคณะคำเยาะคำรวมทัพเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบ มกราคมของวันนี้แหละครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านมาริโอยูโรกีครับก็ได้ออกมากล่าวอีกด้วยเลยครับว่าการแข่งขันครับในลีกที่สองผมมีความตื่นเต้นและขอขอบคุณสโมสรครับที่เชื่อมั่นในแนวทางเข้าใจไอเดียของการทำทีมรวมถึงการเสริมทัพตามที่ต้องการหวังเลยครับว่าเราจะกลับมาเล่นฟุตบอลที่สนุกและถือเป็นความท้าทายสำคัญของอาชีพโค้ชอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปต่อกันยาวๆเลยครับสำหรับตลาดซื้อขายช่วงที่ปิดไปแล้วครับเมื่อล่าสุดกับตารางโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับทีมอันดับที่แปดของตารางในศึกฟุตบอลรีโวทลีครับได้เปิดตัวทางด้านฮิมใจยองครับในรุกจากทางด้านกิปโป เอฟ ซี ทีมในศึกของทางด้านเคลีกสองเกาหลีใต้เข้ามาร่วมทัพในช่วงลีกที่สองอย่างเป็นทางการเลยครับโดยแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีนั้นครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับก็สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเพลย์เมเกอร์และตัวริมเส้นโดยเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ครับชุดเยาวชนไรตั้งแต่ ยู สิบห้า ปี ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบ โดยจะสวมเสื้อหมายเลขสิบสี่ครับที่เคยเป็นเบอร์เก่าของทางด้านลีซอร์ธีรเทพวิโรไทยครับแข้งตำนานของสโมสรลงเล่นในช่วงเลกที่สองนั่นเองนะครับ และโดยซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านฮิมเจยองนั้นครับเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งเดกู เอฟ ซี อันซานกรีนนอต เอฟ ซี และล่าสุดก็คือทางด้านกิปโป เอฟ ซี ที่ประเทศเกาหลีใต้เลยครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันครับของทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับก็จะออกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี ในศึกฟุตบอลลีโวทลีครับนัดที่สิบหกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงณสนามของทางด้านชลบุรี ยู ที เอ สเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปที่เก็บตกของเตียนาทีมชาติไทยกันหน่อยครับเบอร์ล่าสุดครับมีแข้งไทยถึงห้ารายด้วยกันครับที่ได้ติดโผทีมยอดเยี่ยมของทางด้านอาเซียนฟุตบอลในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับเพจอาเซียนฟุตบอลครับก็ได้จัดทีมยอดเยี่ยมครับหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันของศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับโดยทางด้านทีมชาติไทยครับก็จะสามารถคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดไปครองได้อย่างสำเร็จเลยครับโดยในรายชื่อของ สิบเอ็ด ผู้เล่นนั้นครับที่ติดโผทีมยอดเยี่ยมเข้ามาครับในอาเซียนฟุตบอลในครั้งนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยกองหน้าครับก็คือทางด้านเหงียนเทงลิงครับจากทางด้านทีมชาติเวียดนามธีรศิลป์แดงดาจากทีมชาติไทยสายฟาดฮาริมจากทีมชาติมาเลเซียกองกลางครับนำมาโดยทางด้านสารัชอยู่เย็นครับจากทีมชาติไทยธีรทรบุญมาทันจากทีมชาติไทยเหงียนหวังดิกครับจากทีมชาติเวียดนามกองหลังครับนำมาโดยทางด้านดวนวังเงาครับจากทางด้านทีมชาติเวียดนามจอร์ดี้อามัดจากทีมชาติอินโดนีเซียพันษาเฮวิบูลจากทีมชาติไทยและธนาสุปนันท์บุรีรัตน์จากทีมชาติไทยเลยครับคนสุดท้ายครับก็คือทางด้านผู้รักษาประตูครับก็คือทางด้านดังวันลำเลยครับจากทีมชาติเวียดนามที่เสียไปเพียงแค่สามประตูเท่านั้นแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี กันหน่อยครับทีมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับล่าสุดได้ประกาศปล่อยทางด้านนพพลเกิดแก้วและทางด้านโรมรันรอดวินิตครับสองผู้เล่นของทีมในช่วงเลกที่สองโดยสัญญายืมตัวเลยครับไปอยู่กับสโมสรในศึกไทยลีกสามอย่างเป็นทางการเลยครับโดยเรามาเริ่มต้นกันจากที่ทางด้านนพพลเกิดแก้วกันหน่อยครับกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับน้องชายของทางด้านเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับก็จะย้ายไปอยู่กับทางด้านพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงของศึกไทยลีกสามครับในส่วนภาคตะวันออกเลยครับ และส่วนในรายที่สองครับก็คือทางด้านโรบลันรถวินิตครับกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีครับก็จะย้ายไปอยู่กับทางด้านยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่หกของตารางไทยลีกสามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สูงภาคใต้ครับโดยทั้งสองคนครับก็จะไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และหาโอกาสครับการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อเตรียมความพร้อมกับกลับมาช่วยทัพสวาทแคทอีกครั้งในอนาคตเลยครับโดยสำหรับโปรแกรมของทางด้านนครราชสีมา เอฟซีนั้นครับก็จะเปิดรังพบกับทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับนัดที่ สิบหก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ